ลูกชายจิ๊กเนาวรัตน์เข้าพิธีวิวาห์ เรียกว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่โลดแล่นในวงการมานานสำหรับจิ๊กเนาวรัตน์ที่ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์เรื่องแรกแผ่นดินของเราจนทำให้เธอได้รับรางวัลตุ๊กตาเงินในฐานะดารารุ่นหญิงยอดเยี่ยมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า จากนั้นจิ๊กยังมีผลงานการแสดงเรื่องอื่นๆตามมาจิ๊กยังเป็นหนึ่งในสามดารานักแสดงสามใบเถาภายใต้สังกัดจิรบันเทิงฟิล์มโดยมีเพื่อนรุ่นน้องอีกสองคนคืออัมพาภูสิทธิ์และสุพรรณรสาเนื่องพิรมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จิ๊กยังคว้ารางวัลพระสุรัตวดีหรือรางวัลตุ๊กตาทองดารานำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่องถ้าเธอยังมีรักแสดงคู่กับสรพงษ์ชาตรีปัจจุบันนอกจากงานในวงการบันเทิงแล้วในสังคมจิ๊กยังอุทิศตนด้วยการเป็น Blue Angel หรือจิตอาสาให้กับโรงพยาบาลรามาธิบดีนอกจากนี้ยังอาสาแต่งหน้าศพที่โรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยล่าสุดจิ๊กก็ได้ออกมาโพสต์ภาพสดชื่นมื่นเมื่อลูกชายคนเล็กเจเจเข้าพิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยคุณแม่ยังลงแคปชั่นถึงลูกชายและลูกสะใภ้ว่า สิบสอง สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พิธีมงคลสมรสของลูกชายคนเล็กเจเจโชรี่และที่ดูเหมือนว่าจะหลุดโฟกัสไปกว่านั้นนั่นก็คือจะเป็นชุดของคุณแม่จิ๊กที่ได้สวมชุดเดรสลายดอกไม้สีสดใสสวยงามสะดุดตามาร่วมงานวิวาห์ในครั้งนี้